เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะเอาเกมนะครับนะชั่นยูซีสอนนะมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะ เล่น PVP เกรฟ
เก็บแล้ว
สุดยังเกรฟ
โอเค
ครับ โอเคค้นหาของครับ มาตีกันเลย ว้าวเฮ้ย
โอ้ อุ้ยเพราะว่า
มีเพชรเหรอ
ฮะ
มีเพชรเหรอ
มี
สัตว์เอ้ย ของที่จำเป็นมาแล้วพอ อุ๊ย ถ้าพร้อมแล้วสู้เลยนะ
อืม
เชี่ย เหมือนเดิมอะ
ของยังจะเอาอีกเหรอ
ฮะ
ของยังจะเอา
แล้วล่ะ
ของยังไม่เอาอะไรยังจะเอาอีกเหรอ
เออเอาไปกินอีก เหี้ย มึงล่อหมดเลยอย่างเงี้ย
ฮะ
มึงล่อหมดเลยเหรอ
อะไร
ครับขอสักครู่
จะลงยังไงนี่แกม
กูต้องลงสู้กันวันนี้เนาะ ไอ้สัตว์มึงเอาหมดเลย ฮะ พร้อมยังมาตีกันเลยนะ อยู่ข้างนอกแล้วก็ตีนะถ้าพร้อมนะ ฮะเกะ ตีกูทำไมเหรอ
พร้อมด้วย
นี่ตี เอ้ยอี เออเฮ้ยเอาใหม่ก็เอาใหม่เอาใหม่ ของเขาอยู่ไหน
ของไม่รู้
เฮ้ย
เอาไม่ใช่
อย่าพึ่งไงยังบอกเลยเสร็จ
ยัง
ยังมาหาได้ตีมึงเลยนะกูดูละ
ยังยัง
ยังไงอะรีบไปไหนโล
ยังยังยัง
ของมัน ไม่ใช่คนเร็ว
ไม่ใช่
แค่ทำมาของหมดด้วยเหรอนี่
ยังยังยัง
เอาแล้ว โยย
โอ้แค่ตาย
เย้ครับผมเจ้ากันเลยครับ
จำตรงไหนอย่าเพิ่งเก็บของกูทำไมนี่
ล็อกกับ
โอ้ก็ไม่มีของเลย
ไปเอาของน่ะ
โอ้แกมเก็บของก็หมดไปเลยอ่ะ
ก็มึงควรจะแค่มึงฆ่ากูได้มึงก็เก็บของกูได้แอะโง่
ก็ผมจะเก็บของกันนะ
กูของน้อยด้วยควาย พอเราบอกว่ากูด้วยกูยืนตรงเนี้ย
ดา
ซื้อ PVP อ๋อรู้แล้ว ลาก่อนเด้อเกส
อะไรไปไหน
ไปข้างล่าง
อะไร อะไร
มันมีทางลงไปข้างล่างแต่ละทางเลย ที่นอนนะเกสมันจะมีทางลงไปข้างล่าง ครับมาถึงข้างล่างแล้ว ข้างล่างมันมีเหี้ยอะไรเลย ต้องหากล่องอะ ต้องหาแล้ว
โอ้เจ็บเลย
ข้างผมมีบล็อกอะต่อไปไม่ได้ เขาอยู่นี่เด้อเขาอยู่ตรงนี้
แกอยู่ไหนนี่ ชื่อแกเหมือนมี
โอ้ยย่ามันมีบล็อกมาให้เด้อเกสถ้าเรากดตรงนี้มันจะมีบล็อกมาให้
โอ้ เจ็บ ตรงไหนนี่
ทางน้ำ ที่มีที่นอนอยู่นะมันจะมี
ที่นอนอยู่มันมีแล้วแหละแกมองไหน
ทางน้ำใกล้ที่นอนทุกทางเลยอะไอ้ควาย
แกมองไหน
มันจะมีทางน้ำใกล้ที่นอนทุกทางเลย ต่อบล็อกไปเอาของก่อน ขึ้นไปไหนนี่
อีกฝั่งนึง
เอาของก่อนเด้อไปละ ถึงแล้วโอ้โห เอาของก่อน ของเทพเทพ เทพจริงอะแอปเปิลอะเฮ้ยเอาหมดเลยไหม ให้มาหมดด้วยเกสเดี๋ยวมันมีให้ใช้
อะไร
ของธนู
โอ้เกมต่อไปถึงนั่งเลย
เออ
โอ้เจ็บน่ะ
ไอสัตว์ไม่มีลูกธนูให้กูเลยไอ้ผมมีลูกธนูไว้ เขาเกียคนเดียว
ไม่
น้อยเลยแก
เขาบอกได้เอาเลยนี่
ตีตกแม่ง
โอ้
แล้วสู้กันข้างบนนี่นะโอเคเหรอ
บอกเอาของก่อน
ไม่มันจะมีเกสมีแต่ธนูลูกธนูจะมี พูดจ้าเลยนะไม่มีลูกธนูอ่ะ
เขามี
มาไอ้ นั่น ไอ้กาเออกากากาก เขานี่กากจริงเลยเอ้ย กากอะ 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 กากอะกากอะ มาไฟ ตีตกแม่งบุก
แกไม่
อะไรหรอ
เมื่อกี้เขาเผลอเปิดนะไง
ไอ้โง่ออกมาเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอกำอะไรกำ
มันตีแล้วไอ้นี่
ก็อะไรกำเลยไง
เดี๋ยว ช้าอยู่นั่นเหรอ อีนี่ โอ้ยเผลอกดกล่องอีตายแล้วโอ้โอ้โอ้ เผลอเปิดกล่องเผลอเปิดกล่องไง หนีอันนี้ก่อนโอ้โอ้ ไอสัตว์ฮาอะไรกู โอ้โห เอาของก่อนอยู่ข้างล่างรออะไรมึงอะ ป่วยหา เหี้ยเอ้ย เอาของไม่หมดเลย ฮะ เอาของไม่หมดละเกต
ว้าช่วยด้วย
เสกของอะพ่อมึงไง
โมห้ามเสีย
แล้วใครบอกให้มึงเอาของไปหมดเหรอ
ไม่ได้ไปหมดเนาะ
เอาไปหมดเว้ย
หมดได้เอาไปหมด
หมด ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่เอาไปกำชุดกำชุดไอเหี้ย ไปเห็นมึงโดนกู ถ้าเอาไปหมดมีของใช้ตั้งหนาถ้ามึงตายสิมีของใช้นะ
โอ้โหนักว่ะ แน่จริงก็มาสิวะ ทำไมไม่มา
โลก
ทำไมไม่มา เอาไหมเอาไหมจะมาไหมตกกันตีตกนะตีตก
มึงอะจะตายก่อน <laughs> ไปอย่าว่ากูเลยนะมึง <laughs> เหี้ย ไอ้บ้าเอ้ย จะดีกับเขาไหมเนี่ย จะมีอะไรดีกับเขาไหม ไอ้บ้าโดนตายหลายรอบแล้ว เอาหมวกก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดีปาก ปากอ้วน หมูซุปกุง
แกมก็จะเอาขึ้นบอม เหรอใช่ไหม
ยังไงล่ะยังไงกูล่ะ ไอ้จริงอย่าอะไรก็ ไอ้เหี้ย แม่งโอ้ เล่นอย่างนี้ดิ ไม่ดีนะ
มายังมายังมายั
ยังเว้ย
ง
กูจะไปถึงเหรอ อยู่ไกลขนาดนั้น
อืมหนักมากเลยนะแกมก่อน
เหรอมึงอะดักตีกู
หนักแค่ไหนเขาอยู่ตรงนี้
มึงอะดัก
เขาเห็นรายชื่อแกมละแกมไป
มึงบ่ดักนะกูรอดตั้งนานแล้ว ไอ้โกงไอ้
ไอ้เตะลงเนี่ย
โกง กูฆ่าจริง
แกมก็เดินไปไหนไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งอ๋อแกมเดินไปทางนี้สินะ อ๋อแกมเดินไปเอาของแล้วก็ไปเดินอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปเดินแล้วก็ อยู่ตรงกลาง แล้วก็พวงโอ้แกมใช้ทำอะไร
กูโดนไปฆ่ามึงอะแหละ อ้า ยา ไอสัตว์ไม่ตก เออตายคู่ครับโอ้โหแม่ เขาบอกตายครับบักครับตะกี้บักนะฮะ
แกแม่ของมาเลย
เขาไม่ตายนะ
ของเขาอยู่ไหน
จะรู้กับมึงไหม
โอ้ของเขามา
อุ้ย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 ตายครับตายครับโอ้โห
ของเขามา
มีอะไรดีกับเขาบ้างแล้วครับ ทำไมมึงเกิดตรงนี้วะ
ของ
สัตว์ตายซะมึง
โอ้แกมา เขาผมมีของอ่ะ
กำตามสนองใครบอกให้มึงนอนตรงนี้เหรอไอ้ควาย
ผมมีของ
ไอ้หยังง่ายมึงก็ปั๊มมาแล้วก็ขึ้นไปเอาข้างบนอ่ะ ปึ๊บ
แกมาของเขาไปไหนเอามา
ของเฮียอะไรไม่ใช่ของกู
อยู่ที่แกมาเขามาแบ
ก็มึงตกตายตะกี้มึงก็ล่วงไปหมดเลย
มาขอแล้วกันหน่อย
มันมีเขามีแค่นี้
ดาบแบ
เอาดาบไปดาบไป
ไหน เห็นมี แล้วก็ชุดเกาะ
มันมีครับมีแค่นี้
โอ้โหตายเร็ว
ก็มึงเอาของเสียเอาไปเยอะเองนุ อย่างโง่ละ ใครบอกให้ safe house ตรงนี้ โอ้ หลังหน้าแล้วบ้านนี่ ไม่เอา น่าจะมีของนะ เอ้ยอย่าอย่าอย่ากู เอ้ย ทำเกลือ ทำกัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูล่วงกูล่วงเฮ้ยอย่ามากนะ ตื่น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 
เขาก็ตายเลยว่ะแกม
เขาจีเอาของกัน เขาให้หมูเอาก่อนเอาชุดเกาะ เอาก่อนเกตอยู่ในกล่องนี่นะ เอาก่อน
อืม
เกาะไป กูไปรอ
บุมีกางเกงอะ
กูมีก็ให้มึงแล้วไอ้สัส ไปไหน ไปด้วย
โอ้ยเพิ่งไหนกันตกอะ
โอ้ยอุ้ยเกียบตกครับงานนี้นะฮะ ถ้ารอบนี้ใครตายก็จบคลิปเลยนะ อุ้ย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 อย่าอย่า ไอ้ซ่าแล้วสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะอย่าลืมกดติดตามหรือกด
กางเกงแล้วกัน
Subscribe กันด้วยให้เป็นกำลังใจได้น้อยครับและนี่ไปแล้วครับ